สวัสดีค่ะ นี่คือรายการเม้นมัน
เมื่อคุณเม้นกันความมันจึงเป็นของเรา ตลกวะ <laughs> ชอบอ่ะ
คุณกำลังอยู่ใน Connect The Dots Podcast.
Connect the Dots Podcast.
ในวันนี้นะคะเราก็ยกบทความนะคะ บทความหนึ่งที่เราเคยเขียนมาเมื่อช่วงต้นปีนะคะ ก็คือหญิงโสดไทยกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ให้ความสนใจกับผู้ชายที่มีหน้ามีตาในสังคม
เขาบอกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยชอบผู้ชายที่มีเงินเดือนขั้นต่ำ หนึ่งแสน บาทขึ้นไป ในขณะที่ผู้ชายเนี่ยนะครับเขาจะไม่ได้สนใจเรื่องรายได้ของผู้หญิงครับ แต่ว่าให้ความสำคัญกับเรื่องหน้าตาเป็นที่หนึ่งเลย
เรามาคุยประเด็นนี้กันในทัศนะของพวกเราก่อนนะแล้วเราค่อยเข้าไป
อืม
อืม
สู่การคอมเมนต์เนาะเราเห็นบทความนี้แล้วในฐานะผู้หญิงอะเรารู้สึกว่าเรามองสเปคแบบที่เขาบอกไว้ป่ะ
ถ้าตามจากการอ่านบทความเนี่ย คือหนูก็รู้สึกว่ามันสมเหตุสมผล เพราะอย่างแรกคือเขาเป็น tier ที่แบบก็ระดับไม่ใช่ธรรมดาอยู่แล้ว
อ๋อหมายถึงว่าคนที่สมัครไอ้ไอ้การ
อ่า
ใช่ใช่
หาคู่เนี้ย
ต้อง
ใช่
ต้องอธิบายอย่างนี้ก็คือผลสำรวจเนี้ยมันมาจากบริษัทจัดหาคู่ใช่ไหมซึ่งเขาสำรวจกลุ่มตัวอย่างเนี่ยคือลูกค้าที่ใช้บริการของบริษัทเขา
อืม อืม
ซึ่งเขาบอกอยู่แล้วอะว่าเขาเป็นบริษัทจัดหาคู่ระดับพรีเมียม
พรีเมียม
อืม
มันคือบริษัทหาคู่แบบจริงจังอะ
อืม
ที่เราเอาประวัติไปฝากไว้แล้วจ่ายเงินประมาณ เก้าพัน หมื่นนึงอะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนจ่าย
อืม
full package ก็แบบเป็นแสนนะต่อปีเพียงเพื่อให้ได้รู้จักกับคนใหม่ๆ
อืม
อ่าให้ได้นัด
อ่า
อืม
บอร์ดให้ได้นัดเดทไม่ใช่แอปหาคู่นะต้องต้องเข้าใจก่อน
คน ใช่มันไม่ใช่แอปหาคู่เพราะฉะนั้นคนที่มาใช้บริการตรงเนี้ย
อืม คนระดับสูง
คนระดับสูงอ่าคนแบบ
อืม
top สิบเปอร์เซ็นต์ top หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของประเทศ
ถ้างั้นเราตัดเรื่องว่าใครเป็นคนให้ผลสำรวจไหมเพราะว่าเราอยากจะฟังทัศนะของพวกเราเองนะเพราะว่าเราไม่สามารถจะแทนค่าตัวเองเป็นหนึ่งเปอร์เซ็นต์ของประเทศได้โอเค
อืมอืม อืม แทนแทนพวกเขาได้เออ
อืม
อ่ะถ้างั้นในมุมมองของคนคนหนึ่งอ่ะ
อืม
เราคิดว่าเรากำลังตามหาคน
แบบนี้อยู่หรือเปล่า
แบบนี้อยู่หรือเปล่า
อืม ไม่ค่ะ <laughs> เพราะรู้สึกว่าไม่ได้เราไม่ได้อยู่ tier ระดับนั้นด้วย ถ้าเราแบบหาคนแบบนั้นมันก็มันก็จะมี gap ระหว่างกัน ซึ่งหนูรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นไปได้ยากในความคิดหนู แล้วพี่ๆคิดว่ายังไง
พี่ว่ามันเป็นอะไรที่ถ้าเรามองถ้าเรามองเรื่องผลสำรวจเนาะมันมันเกินจริงสำหรับคนทั่วไปชนชั้นกลาง่ที่เป็นประชากรส่วนใหญ่ในประเทศอยู่แล้วอะถ้าคนที่ไม่รู้อะเนาะมองเข้ามาในผลสำรวจนี้เฉยๆอะเขาอาจจะตกใจได้เพราะมันสูงเกินจริงมากเลยตัวเลขอะในชีวิตจริงเราไม่ได้มองหาคนที่เลิศเลอ
อืม ใช อืม อืม อืม
perfect ขนาดนี้อยู่แล้ว
อืม
ส่วนตัวพี่คิดว่าถ้าสมมุติว่ามีแบบสำรวจมาให้
อืม
อืม
ให้ทำไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์ออนไลน์เนาะ
อืม
แล้วมี list มาว่า ถ้าให้เลือกเป็นแฟนได้จะเลือกเป็นแฟนกับใครอ่ะ
อืม
บางทีการติ๊กถูกของเรามันอาจจะก็ดีนี่เจ้าของธุรกิจไม่ดีตรงไหน
อืม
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 คนรวยคนดังไม่ดีตรงไหน
อืม
อืม
วะ
อ่า
อืม
คนรายได้สองหมื่นกับคนรายได้กูติ๊กแสนอยู่แล้วสิวะคือบางทีใช่ไหมเข้าใจ
แสน
อ่าอ่า
เข้าใจมุมมองประเภทแบบ
เชื่อว่าถ้ามันมี
ถ้าหากเลือกได้
เออเออ
อืมอ่ะ
เชื่อเชื่อว่าถ้ามันมีตัวเลือกที่ดีที่สุดมาให้เลือกอ่ะ
ถูกไหม
อ่า
อืม
ใครก็เลือกที่ดีที่สุด
ใช่
อืมเพราะว่าอันเนี้ยต้องบอกนะว่าตอนทำมาทำฟรีนะคุณพอมันเริ่มมีความรู้สึกประเภทที่ว่ากูฟุ้งฟุ้งได้นี่หว่า
จริงป่ะ อ่า
อืม
บางทีมันอาจจะต้องให้ความแฟร์ต่อคนให้แบบสำรวจด้วยนะอ่ะถ้างั้นมาที่คอมเมนต์กันดีกว่า
คอมเมนต์แรกนะคะคอมเมนต์นี้น่าสนใจเขาบอกว่าต่อให้ผลสำรวจมาจากยุคดึกดำบรรพ์น่ะผลก็จะออกมาเหมือนกันเพราะว่าเพศชายก็จะเลือกผู้หญิงที่จากส่วนเว้าโค้งแล้วก็จะเลือกสิ่งที่ทำให้เผ่าพันธุ์ตัวเองเนี่ยได้ไปรอดต่อได้ก็คือสะโพกผายอกใหญ่ส่วนผู้หญิงจะเลือกผู้ชายจากศักยภาพในการหาทรัพยากรมาเลี้ยงดูตนและบุตรเช่นกันกับยุคนี้ก็คือผู้ชายต้องมีกำลังทรัพย์มากเพราะว่าพอมีทรัพย์เยอะเนี่ยก็สามารถหาทรัพยากรมาเลี้ยงดูได้
อื
อืม
ม
อืม
โอเคมันฟังดูมีเหตุมีผลนะมันก็อาจจะไม่ไม่ตรงเสียทีเดียว
อ่ะไม่เสมอ
อืม
เนี่ยไม่เสมอไป
ไป
อืม
ลักษณะของผู้หญิงที่ผู้ชายคนหนึ่งจะชอบได้มัน
อืม
มันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นเสมอไปว่าคำว่าพิมพ์นิยมมัน
อืม
อืมอืมอืม
ค่อยๆหลากหลายขึ้นเรื่อยๆใน
อ่าใช่
ใช่ใช่
ยุคนี้
ใช่ใช่
ใช่
อืมเพราะฉะนั้นจะบอกว่าสะโพกผายอกใหญ่อะไรเป็นเป็นสิ่ง
อืม
อืม
ที่ผู้ชายทุกคนต้องการ
ท้ายที่มันตรงกับสเปคของแต่ละคนเนี่ยเดี๋ยวนี้คนเราเริ่มไม่ได้ชอบคนเหมือนเหมือนกัน
อืม
อืม
เออข้อดีมันอยู่ตรงนี้เนอะมันทำให้เรารู้สึกว่าใครๆก็สามารถเป็นที่รักได้เพราะ
อืม
อืม
ว่าถ้าเป็นสมัยก่อนเราคงรู้สึกว่าคนที่สวยที่สุด
ถึงถึงจะได้มีแฟนอะไรเงี้ย
ถึงจะได้มีแฟนที่ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาถึงจุดจุดหนึ่งเรารู้สึกว่า
อืม
ไม่ไม่ใช่งั้น
เออเราเป็นใครก็ได้เราเป็นคนเราพร้อมที่จะเป็นคนที่ถูกรักเสมออะไรเงี้ยก็ต้องยอมรับจริงๆว่าพอเปลี่ยนจากทรัพยากรกำลังมาเป็นทรัพยากรทางการเงิน
อืม ทางการเงิน
สำคัญจริง
อืม
อืม
ๆในยุคก่อนใครตีหัวลากผู้หญิงเข้าบ้านได้คนนั้นก็ชนะถูกไหมอาจจะต่อเนื่องกับที่เราคุยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะเรื่องเรื่องดอกไม้อะ
อืม อ่า
เราก็รู้สึกว่าเออถ้าเรามีกำลังในการทุ่มเทเพื่อความรักอะใจมันคงจะอ่อนไหวได้ง่ายกว่าการที่เจอใครสักคนหนึ่งที่ไม่ทุ่มเทเลยปะ
อืม
อืมคอมเมนต์นี้บอกว่าผู้หญิงมองฐานะทางการเงินมั่นคงสามารถดูแลเธอได้ส่วนผู้ชายเน้นรูปร่างหน้าตาความสวยขาวหมวย
อันเนี้ยฟังดูเผินๆมันคล้ายกับคอมเมนต์เมื่อกี้ใช่ป่ะ
อืม อืม
อืม
แต่รู้สึกว่ามันมีความเออ
อ่า stereotype แบบที่ว่านะ
เออเออเออ
อ่า
อืม
ไม่ได้ว่านะครับด้วยความเคารพอันเนี้ยมันเหมือนกับการพูดว่าผู้ชายมองผู้หญิงเป็นวัตถุไปเลย
อ่า
แล้วเหมือนกับบอกว่าผู้หญิงเนี่ยมองผู้ชายเป็น เครื่องปั๊มเงินไปเลย
อืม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 
อืม
ผู้หญิงอาจจะไม่ได้หาคนที่รวยที่สุดก็ได้เพราะว่าในขณะเดียวกันคนที่รวยที่สุดอาจจะไม่ได้มีคุณสมบัติบางอย่างที่เข้ากันได้หรือที่เธอให้ความสำคัญจริง
อืม
มันเป็นแรงขับทางอารมณ์อ่ะก็คืออ๋อเรามีแฟนไว้ทำไมก็เรามีแฟนไว้สืบพันธุ์ไงสวย
อืม
ได้ละสืบพันธุ์
ๆอืม
อ่ะแล้วเราดำรงชีวิตยังไงล่ะมีเงินไงเขาเป็นคนสวยมากแล้วเรามองเขาว่าเขาเป็นวัตถุทางเพศแล้วจะเอาไว้มีเซ็กซ์อย่างเดียวอ่ะบนเตียงก็ไม่ใช่เรื่องที่แม่งเข้ากันได้อย่างรวดเร็วหรือว่าทุกคนเข้ากันได้อยู่ดี
อืม อืม
อืม
เราเห็นคนนี้รวย แต่เส้นทางการเงินเขาไม่ไม่โอเคห
ไม่ไม่โอเค
อืม
รือว่าการหาเงินได้ของเขาเป็นลูปที่ทำร้าย
ทำร้ายครอบครัว
อ่าคนรวยไม่ได้หมายถึงว่าร่ำรวยมีช่องทางทางการเงิน
อืม
สวยหรูหรือว่ามีตลอดเวลามีมีหายหายมีเพราะลงทุนและมีความเสี่ยงหรืออะไรเงี้ยมันมีรายละเอียดมากมายที่บางคนต้องการแค่มนุษย์เงินเดือนเงินเดือนสองหมื่นอ่ะ
อืม
เพราะว่าบางทีแม่งมั่นคงจัด
คนเงินเดือนเป็นแสนกับคนเงินเดือนหลักหมื่นอ่ะคนหลักหมื่นอาจจะมั่นคงกว่าคนหลักแสนก็ได้
กว่าด้วยซ้ำไปใช่ในในฐานะคู่ครองนะ
อืม
อืมอืม
อืม
เพราะในฐานะคนคนเดียวกันคุณต้องบอกอยู่แล้วว่าถ้าคุณดำเนินชีวิตคนเดียวแล้วมีความเสี่ยงสูงๆแต่ว่าจับพลัดจับผลูได้แสนได้ล้านได้แสนได้ล้านนะอ๋อแน่นอน
เอาก็เอาตัวเองรอดอ่ะเออ
อืม
คุณไปคนเดียวได้เลยแต่คุณใช้ชีวิตบนความเสี่ยงนี้ด้วยการหิ้วผู้หญิงสักคนหรือผู้ชายสักคนไปด้วยไม่ได้นะ
ใช่
อืมส่วนคอมเมนต์นี้นะคะเขาบอกว่าอยู่แล้วช่วยเสริมกันให้ดีขึ้น
อืม
support จิตใจกันเป็น safe zone ซึ่งกันและกันเรื่องฐานะเป็นเรื่องรองเพราะผู้หญิงสมัยนี้เก่งอยากได้คนดีรักเราจริงไม่เบียดเบียนกันก็พอแล้ว
เอออันนี้
โอ้นี่มาอีกด้านหนึ่งเลย
อืมใช่
อ่า
อ่า
อันนี้บวกเลยนะอันนี้มองแง่แง่บวกเลย
คนละมุมเลย อืม
มันคือเรื่องจริงที่สุดนะเพราะในชีวิตจริงเราก็ไม่ได้มีคู่ครองที่ perfect ได้ขนาดนั้นนะแต่ว่ามันคือ
อืม
อืม
การ อยู่ยังไงด้วยกันให้มันดีที่สุด
เอาเข้าจริงอ่ะพอยุคสมัยมันเปลี่ยนอ่ะเราเริ่มเข้าใจเรื่องภาวะทางจิตใจกันมากขึ้นอ่ะต้องยอมรับว่าคนรุ่นพี่หรือคนรุ่นก่อนหน้าพี่เขาไม่ได้สนใจว่าภาวะในจิตใจคุณจะมั่นคงหรือแข็งแรงแค่ไหนเขาสนใจว่าคุณจะอยู่รอดปลอดภัยในสังคมที่มันดุเดือดโหดร้ายได้ขนาดไหน
อืม อืม
จะมีทั้งระบบโซตัสจะมีทั้งเรื่องเอารัดเอาเปรียบตัดภาพมาที่คนยุคปัจจุบันที่ให้ความสำคัญกับ
อืม
กับจิตใจอ่ะไม่มีใครมาตัดสินใครว่าคนนั้นเป็นโรคซึมเศร้าคนนั้นทำไมจิตใจอ่อนไหวจังเลยทำไมคนนั้นเจอเรื่องแค่นี้แล้วก็ต้องมาเล่าห่มร้องไห้อะไรเงี้ย
อืม
ทุกคนเข้าใจกันหมดเลยเดี๋ยวนี้ทุกคนเข้าใจว่าอาการทางทางจิตใจมันไม่ได้มาจาก
อืม
ความรุนแรงเสมอไปมันมีทั้งสารสื่อประสาทมันมีทั้งเรื่องข้างในอ่ะ
อืม
ที่ร่างกายมันขับออกมาเองไม่ใช่ว่าเราอ่อนแอขนาดนั้นอะไรเงี้ยดังนั้นพอมาบอกว่าเฮ้ยเรื่องนี้สำคัญกว่าเรื่องเงินอ่ะเขาอยากได้ safe zone มากที่สุดอาจจะสะท้อนตัวตนเขาก็ได้นะว่าเขาอาจจะเป็นคนที่มีความอ่อนไหว
อืม อืม
อืม
เออเขาก็เลยมาอ่านบทความนี้แล้วเขารู้สึกว่าเขาเขาอาจจะเป็นคนที่มีฐานะ
อืม
พอสมควรก็ได้นะฉันขาดอย่างเดียววะฉันขาดคนเข้าใจ มองข้ามเรื่องตรรกะและเหตุผลไป
อืม
แล้วก็เอาหัวใจมาคุยกัน
อืม
เพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะพอคบหากันแล้วอ่ะเดี๋ยวตรรกะและเหตุผลจะมาเอง
อืมมัน
อืม
อาจถูกไหม
มันมันมันจะค่อยๆช่วยกันหาเลี้ยงอ่ะ
ผู้หญิงเดี๋ยวนี้ก็เก่งอะไรเงี้ยเขาเขาเขาพูดเหมือนว่าเดี๋ยวตรรกะและเหตุผลมันจะตามมาทีหลัง
เออ
คอมเมนต์นี้นะคะบอกว่าเศรษฐกิจแย่ขนาดนี้ใครๆก็อยากได้ผัวรวยจะรวยแบบเทาๆดำๆขาวๆไม่สนเขาสนชีวิตจะได้ดีขึ้นมั่นคงบวกกับคุณภาพชีวิตของตัวเองและเด็กที่เกิดมาในสังคมโลกปัจจุบันที่มันน่ากลัวโหดร้าย
โหอันนี้นึกถึงไอ้นี่เลย Human Resource ที่เพิ่งคุยกันไปเนาะ
Human Resource คนที่วิ่งหาคนรวยขนาดนั้นมีไหมแน่นอนก็เราเห็นอยู่แล้วว่ามีแม้แต่ครั้งคนที่วิ่งหาเขาอะแล้วร่วมหัวจมท้ายหรือบางคนยอมเข้าไปติดคุกติดตารางกับเขาด้วย
มีมี อืม
อืม
แอบรู้สึกว่ามันก็ความรักว่ะ
อืม
อืม
เราเราไม่มีสิทธิ์ไปบอกใครว่าความสัมพันธ์แบบนั้นมันไม่ใช่ความรักอะถ้าเราไม่ได้
เออ
เราไม่ได้อยู่ตรงนั้นด้วยตัวเองอะ
ใช่ไหมเพราะเอาเข้าจริงนะ
เออ
บินหนีไปก็ได้ ก็
เออ
อืม
มีตังค์นี่เราก็ไม่ได้บอกว่ามันถูกนะแต่เราแค่จะบอกว่ามันก็คือความรักว่ะไม่ฟันธงแล้วกันเออ
อ่าอ่าแบบคุณชอบคนคนนึงอะแต่เขาดันรวยอย่างเงี้ย
หรือ
คุณ
อืม
เขาดันไม่ไม่ไม่ขาวสะอาด
เออแล้วเขาก็ไม่ได้ขาวสะอาดแล้วคุณจะไปชี้หน้าบอกว่าเขาชอบกันเพราะเงินรักกันที่เงินอย่างนี้
อืม
อืม
เหรอมันก็ไม่น่า
ใช่ไหมเราเห็นในหนังหลายเรื่องเลยนะที่รักคนผิดอ่ะ
เออ
อืม
แต่ก็รักไปแล้วนี่หว่า
อืม เออแล้วทำไง
อืม
ใช
เออ่
อ่าก็เจอสองคอมเมนต์นี้นะคะก็เหมือนเขาตอบกันเองแต่จริงก็ไม่ได้ reply อะไรกันคอมเมนต์แรกเนี่ยเขาบอกว่าทำไมมันสวนทางกันจังวะส่วนอีกคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าเราว่าไม่สวนทางนะเพราะว่าผู้ชายชอบคนสวยคนสวยก็ต้องใช้เงินประมาณหนึ่งคนสวยเนี่ยถ้าไม่สวยมากจนได้แฟนรวยมาก็ต้องทำงานเก่งมากจนมีเงินทำสวยตลอดด้วยนะคะจะ skincare makeup หรือคลินิกก็ไม่ฟรีถูกไหมล่ะคะ อืม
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 อันนี้เขาพูดในมุมที่ว่าผู้ชายเลี้ยงดู
แล้วก็พูดถึงว่ามันมีราคาของความสวย
ก็ปฏิเสธไม่ได้แหละว่ายุคนี้หัตถการเป็นเรื่องที่
อืม
อืม
เข้าถึงง่ายแล้ว
อ่า
ผู้หญิงหรือผู้ชายเองก็ตามเข้าคลินิกกันเป็นปกติ
อืม คนในปัจจุบันน่ะต้องบอกว่าดูแลตัวเองได้ดีกว่า
อืม
แก่ช้าลงคนเป็นแม่คนบางคนอาจใส่ชุดนักเรียนแล้วเราไม่รู้เลยซ้ำไปว่าเขาเป็นนักเรียนหรือเป็นแม่
อืมอืม
มันใช้เงินเยอะต้องยอมรับว่าใช้เงินเยอะจริงๆแล้วเราคิดว่ายังไงอันนี้เป็นผู้หญิงเพียงคนเดียวเรื่องราคาของความสวยเนี่ย
คิดว่าก็ต้องใช้เงินเยอะว่า skincare ขวดหนึ่งก็สองสามร้อยแล้วอะไรอย่างนี้คิดว่าถ้าเขาลงทุนกับตัวเองเยอะขนาดนั้นมันก็เหมาะสมอยู่ที่เขาจะหาแบบคู่ที่แบบว่าอยู่
อืม
tier เดียวกับเขา
แล้วถ้าตัดภาพไปที่อารมณ์ประมาณว่า ก็ดูแลตัวเองตัวเองก็สวยขึ้นมันก็เป็นเรื่องของคุณไม่ใช่เหรอไม่ใช่เรื่องของคู่
อืม อ่าอ่า
อ่า
คุณอ่าแล้วแล้วเราจะตอบคำถามนี้ยังไง
เอาจริงโมคิดว่าไม่ไม่ไม่จำเป็นไม่ต้องไปสวนกันได้ คือถ้าผู้หญิงอยากสวยก็เขาก็ควรแบบ
อืม สวยด้วยตัวเองอ่า
จ่ายเองหรือเปล่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหนูรู้สึกว่าขึ้นอยู่กับแต่ละคู่ด้วยบางคนอาจแบบเอ้ยเขายอมจ่ายให้แฟนเขาอืม
อ่า มันมันขึ้นอยู่กับว่าจุดประสงค์ความสวยของเขาคืออะไรด้วยหรือเปล่าเขาอยากสวยเพื่อตัวเองจริงๆ
อืม อืม อ่า
อืม
หรือแม้แต่แฟนเขาเองอ่ะ อยากให้เขาสวยขึ้นอีกหรือเปล่าเออ
อ่า อืม
เพราะบางคู่มันมีจริงนะเว้ยคนที่แบบว่าให้แฟนไปเธอไปทำนมไหมไปทำ
อืม อืม
ใช่ใช่
จมูกไหม
อืมอืม
ใช่ใช่
อะไร
อืมอ่ะ
ใช่
อย่างเงี้ยเออเขาก็ยินดีที่จะเปย์
อืม
อืม
อันนี้คอมเมนต์นี้ก็จะเหมือนไปทางเดียวกับโพลของเรานะคะเพราะว่าเขาบอกว่าปกติของผู้หญิงที่อยู่ในระดับนี้ก็ต้องการผู้ชายรายได้หลักแสนอยู่แล้วเพราะผู้หญิงเองก็รายได้ไม่น้อยกว่านั้นและในสังคมที่เขาหาคู่กันผู้ชายก็รายได้หลักแสนกันเป็นปกติของสังคมนั้นอยู่แล้วก็ไม่น่าตื่นเต้นอะไรแต่ประเด็นคือคนส่วนมากของประเทศเนี้ยเขาก็น่าจะไม่เห็นด้วยเพราะเขาก็จะคิดว่าผู้หญิงแบบไปเน้นเกาะผู้ชายหรือเปล่าส่วนผู้ชายก็เน้นที่หน้าตาของผู้หญิง
การที่คนที่มีฐานะใกล้เคียงกันน่ะมองหาคู่ที่มีฐานะใกล้เคียงกันคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ปกติแล้วก็เหมาะสมแล้วเพราะว่าไม่งั้นน่ะมันจะเจอปัญหาอย่างหนึ่งก็คือแก็ปของรายได้ที่ไม่เท่ากัน
เหมาะสม อืม อืม อืม
ซึ่งมันจะนำมาซึ่งปัญหาอย่างอื่นมากมายไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต
ใช่ อืม
แล้วก็การวางแผนชีวิตคู่ระยะยาวที่มันต้องเกี่ยวข้องกับการเงินโดยตรงเลยแหละ
อืม
อืม
อืมคนเงินเดือนหลักแสนกับคนเงินเดือนหลักหมื่นต้นๆเงี้ย
อืม
เวลากินข้าวอ่ะคนนึงอาจจะเดินเข้าห้างได้ปกติในขณะที่คนนึงกว่าจะได้กินร้านในห้างทีก็คือโอกาสพิเศษเท่านั้น
อืม
พอมาอยู่ด้วยกันจริงๆอ่ะถ้าไม่ใช่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งสามารถ support อีกฝ่ายหนึ่งได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ
อืม
มันก็ยากเหมือนกันนะ
ไม่ใช่แค่ ฐานะเนอะแต่มันจะเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ทั้งชีวิตของเขาไปเลย
อืม
อืม
ถูกไหม
คือเมนเนี้ยเขาบอกว่าเขาสรุปจากบทความให้เขาเขาบอกว่าคนน่ะจะตามหาสิ่งที่ตัวเองขาดอืมรักไม่มีสูตรสำเร็จหรอกอย่างคนในโพลเนี้ยเขาไม่ขาดทางการเงินแต่เขาขาดในความรักมากกว่า
อืม ก็คือคนที่มาใช้บริการ Bangkok Matching เนี่ยแหละ
อืม
เขาบอกว่าเขาได้อยากได้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเขาไม่ได้กำลังด้อยค่าว่าเอ้ยคนรายได้
อืม
น้อยเนี่ย
น้อยเนี่ยไม่มีใครเอาไม่รักเออคนอาชีพ
หรือว่าคนอาชีพอื่นๆเนี่ย
อืม
อื่นๆไม่เป็นที่ต้องการเขาไม่ได้จะบอกอย่างนี้ถ้าไปดูในคู่ที่สำเร็จของเว็บไซต์ Bangkok Matching เนาะเขาก็จะบอกไว้เหมือนกันว่าผู้หญิงเนี่ยก็เป็นผู้บริหารระดับ
อืม อืม
อืม
สูงเป็นเจ้าของธุรกิจ
อืม
เป็นอาชีพคล้ายๆแบบนี้เหมือนกัน
อืม
ก็เลยอาจจะพออนุมานได้ว่า พอเขาเป็นพอเขาทำอาชีพเนี้ยเออเขาทำเขาอยากได้คนที่ทำสายงานใกล้ๆกันคล้ายๆกัน
แบบเดียวกันเออ อืมอืมพี่รู้สึกว่า ผู้บริหารเจ้าของธุรกิจหมอเป็นคนเวลาน้อยหรือเปล่าเวลาน้อยจน มีความสัมพันธ์หรือว่ามานั่งหาคู่เองยาก
อ่า
หรือเปล่าอันนี้นี่
อันนี้น่าสนใจอันนี้น่าสนใจ
อ่าถ้าถ้าถ้าเราคิดในมิตินี้ว่าหมอไปเจอหมอโรงพยาบาลหนึ่งไปเจอผู้บริหารสักคนหนึ่งโอกาสที่เขาจะเจอล่ะ
อืม
อันเนี้ยคล้ายๆกับกรณีหนึ่งที่หมอนะคนที่เป็นหมอเป็นอินฟลูเอนเซอร์หมออย่างเงี้ยเขาอาจจะ
อืม
ชอบโดนถามว่าแบบเออทำไมหมอถึงคบหมอด้วยกันเอง
อืม
อืม
อาจจะเพราะเหตุผลเรื่องเวลา
เพราะว่าที่พี่พูดเมื่อกี้เพราะว่าพี่เริ่มจับสังเกตว่า พ่อค้าหรือคนที่อาชีพอิสระมากๆอ่ะ
อืม
ทำไมเขาไม่เห็นมีปัญหาเรื่องการหาคู่เลย
อืม
อ่าใช่
พอเขามีเวลาเขาก็จะไปเจาะแจ๊ะกับใครก็ได้เขาอาจจะมีหญิงสาวเข้ามาให้เขาได้พัวพันและมีความสัมพันธ์อันรวดเร็วตางกับคนที่มีอาชีพที่แม่งบีบคั้นเรื่องเวลามากๆเวลาน้อยมากๆอย่างแบบนักธุรกิจเจ้าของผู้บริหารที่มันโหต้องแช่อยู่ในออฟฟิศอาจจะมาก่อนกลับทีหลังหรือว่าอาจจะเป็นคนที่แบบโหยุ่งไปหมดเลยคนเดียวต้องดูแลสามสี่สถาบันอะไรอย่างเงี้ย
อื่ม อืม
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 หรือเปล่า
ส่วนคนนี้ก็จะมาอีกเวนึงเขาบอกว่าอย่างนี้ถ้าหน้าตาไม่หล่อแถมจนด้วยก็คงจะหมดสิทธิ์สินะแถมผู้หญิงเรื่องหน้าตาเป็น first impression อีกและสเปคหน้าตาของฝ่ายหญิงไม่รู้ตั้งหน้าตาแบบไหนเป็นบรรทัดฐานด้วยมันจะ
ก็จะมองในแง่ลบไปนิดนึง ก่อนอื่นเลยนะต้องบอกว่าไม่ว่าผลสำรวจเนี้ยมันจะมาจากไหนก็ตามอ่ะสมมุติว่าเป็นจากหน่วยงานอื่นจากที่อื่นเลยก็ตามไม่มีทางที่ผลสำรวจไหนจะเป็นตัวแทนของคนทั้งโลกหรือทั้งประเทศได้
อืม อืม
อืม
เราเห็นคนหน้าตาอ่ะพูดได้ไหมพูดหน้าตาแย่ๆที่มีแฟนสวยก็มี
อืม ใช่
ผู้หญิงไม่สวยที่มีแฟนหล่อ
ก็มีเออเพราะงั้นมันโลกมันไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นนะ
อืม อืม
ก็คงเหมือนที่เมื่อกี้พูดมั้งว่าเราสามารถเป็นที่รักของใครสักคนได้อะเราอย่าไปเราอย่าไปสิ้นหวังขนาดนั้น
ใช่ใช่ อืม
อืม
เพราะว่าสเปคแล้วก็ type ของแต่ละคนมันหลากหลายมากๆในยุคนี้อ่ะ
อืมคนที่คนอื่นรักอ่ะมันฉายแสงส่องสว่างให้เราเห็นอยู่ตลอดเวลาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นช่วงเลือกตั้งที่ผ่านมาหรือว่ามีประเด็นอะไรขึ้นมาแล้วแสงไปส่องสว่างที่คนหน้าตาดีสักคนหนึ่งพอเรายิ่งเห็นแบบนั้นเราจะยิ่งรู้สึกว่าเฮ้ยเราอาจจะน้อยเนื้อต่ำใจเราเป็นคนที่หน้าตาไม่ดีเราเป็นคนที่แสงสว่างส่องไม่ถึงเราเป็นคนที่มีไม่เท่าใครเลยอ่ะเราจะมีโอกาสอย่างนั้นไหมเราจะมีโอกาสเป็นที่รักของใครสักคนไหมเราอาจจะมีโอกาสได้มีแฟนกับเขาหรือเปล่าอะไรอาจจะคิดไปถึงขั้นนั้นเลยนะแต่ความจริงเราไม่จำเป็นต้องเปรียบเทียบกับใครเลยสมมติว่าใครสักคนหนึ่งที่รู้สึกว่าเราไม่เคยถูกรักเลยหรือว่ามีแต่คนบอกว่าเราไม่โอเคอะจงไปมีความรักยิ่งคุณมีความรักกี่ครั้งยิ่งคุณอกหักบ่อยเท่าไหร่คุณจะยิ่งเป็นคนรักที่ดีขึ้นเสมอ
อืม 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 อืม
ในทุกๆบาดแผลที่คุณบาดเจ็บมา
อืม
ไม่มีใครในโลกนี้ที่แม่งหกล้มจุดจุดเดิมซ้ำๆสิบรอบแล้วก็ปล่อยให้ขามันเหวอะหวะจนต้องไปตัดขาทิ้งเรารู้สึกว่าเราล้มตรงนี้แล้วรอบหนึ่งเราจะไม่ล้มมันซ้ำอีกแล้วดังนั้นคุณก็แค่ไปมีความรักอีกก็แค่ไปมีความรักอีก
อืม อืม อืม
แล้วบาดแผลพวกนั้นมันจะทำให้คุณกลายเป็นคนรักที่ดีขึ้นเป็นคนที่ดีขึ้นเสมอดังนั้นคุณจะเจอความรักที่ดีได้แน่นอนสุดท้ายเรามาแสดงความคิดเห็นดีกว่าว่าเราคิดเห็นยังไงกับบริการหาคู่แบบที่ไม่ใช่แอปหาคู่นะ
อืม
อ่าอ่าแบบแบบบริการจัดหาคู่
จริงจังฮะคิดว่าจำเป็นไหม
คิดว่าจำเป็นยังไงก็จำเป็นเพราะถ้าไม่จำเป็นมันอยู่ไม่ได้อยู่แล้ว
อืม
เออแล้วมันมันมีในหลายประเทศมากๆที่มี
อืม
อืม
บริการแบบนี้
อืม
เพราะฉะนั้นคิดว่ามันก็ยังเป็นที่ต้องการของคนบางกลุ่มแล้วกันอืมอย่างที่พี่บิงบอกเขาอาจจะไม่มีเวลาจริงๆไม่สะดวกจริง
อืม
อืม
ตัวหนูเองอะคิดว่าอาจจะไม่จำเป็นขนาดนั้นด้วยความที่หนูไม่ได้แบบชอบผู้ชาย <laughs> ก็คือถ้ามุมมองของหนูเองที่แบบว่าหนูไม่ได้เป็น straight อะไรเงี้ยหนูคิดว่าอาจจะไม่จำเป็นขนาดนั้นเพราะรู้สึกว่ามันมีมุมมองหนูนะหนูว่ามันมีวิธีที่แบบอาจจะหาคู่ได้มากกว่านี้อย่างเช่น community อะไรอย่างเงี้ยค่ะพวกแบบ sapphic เงี้ยเขาจะมี community กันแบบไปเจอกันอะไรอย่างเงี้ยถ้าในมุมมองของชายหญิงแบบก็อาจจะเห็นด้วยกับพี่ทักเพราะว่าบางคนเขาแบบคืออยากมีคู่จริงๆแต่ไม่มีเวลาและอาจจะไม่สันทัดในการเล่นแอปหรือการแบบไปเจอคนขนาดนั้นคือถ้าบริษัทเนี่ยเขาอาจจะมีโอเครู้ว่าโปรไฟล์เราเป็นยังไงความต้องการเราเป็นยังไงเขาก็หาให้ตามที่มัน
อืม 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 อืมอืม
match กับที่เราต้องการทาง queer เนี่ยหนูยังไม่ค่อยเห็นเรื่องบริษัทเท่าไหร่แบบพวกบริษัทที่จัดหาคู่
ๆอืม
อืม
ให้ queer อย่างเงี้ยค่ะอืมแต่ส่วนมากจะเป็นของชายหญิงมากกว่า
อืม
อืม
ส่วนตัวพี่คิดว่ามีได้เพราะว่าอาชีพบางอาชีพมันคงเกิดมาเพื่อคนบางคนเสมออยู่แล้วสิ่งที่เขาได้จากการที่เขาไปเดทอะไม่แน่ใจเพราะเราไม่เคยสมัครเนอะ
อืม อืม
อืม
เราก็เลยไม่แน่ใจเลยว่าการที่ต่างคนต่างยื่นรีซูเม่ให้กันมันจะไปสู่การเดทที่เป็นธรรมชาติได้อย่างไร
อืม อืม
มันเพราะงั้นมันมันอยู่ที่ว่าเราเจอใครด้วยหรือเปล่า
อ่าใช่
เออเจอคนที่มีอะไรบางอย่างที่คลิกกับเราจริงๆอ่ะไม่ว่าจะเจอจากการนัดบอร์ดเนาะหรือว่า
อืม
อืม
เจอจากแอปหาคู่หรือเจอเจอในโซเชียลเจอตามท้องถนน
อืม
อืม
ถ้าเรามีอะไรบางอย่างที่มันเข้ากันได้จริงๆอ่ะ
อืม
เราอาจจะไปกันได้ก็ได้อืมโดยไม่สำคัญเลยว่าช่องทางมันคืออะไรอ่ะ
อืม อืม
อืม
แล้วช่องทางนี้มันอาจจะ work สำหรับใครๆหลายๆคนก็ได้
อืม
อืม
และในช่วงเดือนแห่งความรักนะคะก็ขอให้คนที่มีคู่อยู่แล้วมีความสุขสมหวังค่ะส่วนคนโสดนั้นคุณมีสเปคอย่างไรคอมเมนต์บอกมาได้เลยค่ะ
แล้วฝากติดตาม Connect the Dots ด้วยนะครับ
ที่เธอเป็นเธออย่างนี้นะดีอยู่แล้วที่เป็นเธอแบบนี้นะดี
ส่วนคนโสดมีสเปคอย่างไรคุณคิดอย่างไรกับบริษัทจัดหาคู่สามารถคอมเมนต์มาได้เลยในข้างล่างนี้ค่ะ
แปลกๆนิดนึง
เออ แปลกๆนิดนึงเอาเอาแค่
มันรวบ